เราจะมาทำสลามกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูอุปกรณ์กันเลย อย่างแรกก็จะเป็นภาชนะ2ใบนะคะนี่ค่ะ แล้วก็จะเป็นภาชนะคนกับ ภาชนะ2อันนะคะ แล้วก็จะเป็นผงสีจันทร์ค่ะ แล้วก็กาวลาเทคหรือกาวน้ำใสก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นสีบัตเตอร์ค่ะ จะเป็นสีน้ำก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยค่ะ อย่างแรก เอาน้ำใส่ฝาขวด ค่ะ อ๋อเราลืมบอกไปก็ต้องใช้น้ำด้วยนะคะ แล้วก็เอา กาวตักใส่ ประมาณ เยอะกว่าน้ำไปนิดนึงค่ะ ประมาณช้อนชานะคะ2ช้อนชานะคะ ค่ะ แล้วเราก็ คนให้เข้ากันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนคนเสร็จนะคะ นี่ค่ะแล้วก็คนเสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะจะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ใส่สีของที่เราอยากได้เลยนะคะ เราก็อยากได้สีม่วงนะคะเพราะมันเป็นกลิ่นเผือก ไม่เอา เราก็ จิ้มลงไปเลยค่ะ เพราะเราเป็นกลิ่นเผือกนะคะ เราก็ต้องใส่สีม่วง ว่ากลิ่นเผือกจะเป็นกลิ่นกล้วยก็ไม่ดีเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตอนผสมสีเสร็จนะคะ นี่ค่ะเราก็ผสมสีเสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะเราจะเอาสีม่วงเพราะกลิ่นเผือกนะคะแล้วเมื่อกี้เราบอกว่าให้ใส่กาวคนกาวเข้ากาวเสร็จแล้วเราก็ผสมสีแล้วก็คนกันเลยค่ะ แล้วก็คนกันแล้วนะคะ ถ้ามีเสียงอะไรก็ขอประทานโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวก็เราก็เอาภาชนะอีกอันมา ค่ะแล้วก็ใส่ผงสีจันทร์ลงไปเลยค่ะ ตามที่อยากได้นะคะผงสีจันทร์ เราใส่แค่2ช้อนดินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอน เอาผงศรีจันทร์แล้วก็คนใส่น้ำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จเลยค่ะ นี่ค่ะพอเราคนใส่น้ำเสร็จแล้วเราก็ ใส่1ช้อนชานะคะ คนเลยค่ะ เป็นน้ำนะคะ ก็เริ่มจับตัวกันเป็นก้อนค่ะ อย่าต้องคนให้เสร็จก่อนนะคะ อย่าเผลอใส่ เฮ้ยยังไม่เป็นก้อนก็ใส่นะคะ คนให้เสร็จก่อนนะคะ ถ้ามันไม่เป็นก็ใส่อีกหนึ่งช้าๆค่ะ ต้องคนเลยค่ะ